อ๋อ อ๋อ อืมเก็บมาเกินเหรอ เก็บมาเลยหนูก็มี105ได้ตั้ง20,000เมื่อวาน ขายตามส้มตำ ส้มตำมัดจำไป10,000ยังไม่ได้มาออลิก เออรออีก10,000ได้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 บอกว่าไปฟาร์มรอ ฟาร์มรอส้มตำ94เอาเอาหนูมีอยู่105ตอนเนี้ย โอ้ยเกิน โอเค เดี๋ยวถ้าหนูขายได้เดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะ ใช่94 94 94ฮะ
โอ้ยเฮียเข้านานเกิน
โอ้ใช่น่าจะเต็มน่าจะต้องไปฟาร์มเองอะ น่าจะใช่ผมเลยอดเลย
ตอนแรกมันบอกผมอยู่ในคิว4/11ทำไปทำมาผมไปอยู่คิว8คิว7คิว5ได้ไงงงมั่วหมดละ
อืม
สุดเกินสุดเกินเปิดเพลงสุดเกิน
เกินเกินมามานี่เดี๋ยวโดนลงแทงอีกนะ เมื่อกี้โดนแทง
อะไรพี่อะไรอะไรนะพี่เหรอพี่ชุก
เปิดเพลงสุดเกิน
ธรรมดาครับ
เมนูที่เราเอามาสู้ก็เป็นสูตรดั้งเดิม ที่อากงเคยทำให้กิน มีน้ำจิ้มที่จัดจ้าน จ้า
ไม่นะมันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันเป็น
คุณคิดว่าคุณตั้งใจให้กรรมการชิมอะไร
ไปไหนอ่ะ
อยากจะชิมซอสให้
อ้าว
ซอสอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะ ดิฉันเห็นความตั้งใจนะคะ แต่ มันไม่พอจริงๆ
ก่อนครับ นี่คุณซื้อข้าวขาหมูมาให้พวกเราทานเลยครับ
เขาสามสามกันเนาะ อืม
รอ
อุ้ยพี่แบงค์ ดูพี่แบงค์
แม้แต่ผมใช้มือจับนะครับ
ดูพี่แบงค์
มันยังกัดไม่ออกเลยครับ
พี่แบงค์ถ้าเอาจริงก็ตึงนะ
เมนูที่เราเอามาสู้ก็เป็นสูตรดั้งเดิม ที่อากงเคยทำให้กิน มีน้ำจิ้มที่จัดจ้าน
เฮ้ยกองเชียร์เหรอเนี่ย กองเชียร์ สุดน้ำเงินใช่ไหมอ่ะ อ๋อสวัสดีครับ ชื่อพิมมี่ฮะ เจ๊เจ๊จะเอาเหรอ
โอ้ยอยู่คิวที่หนึ่งแล้วคิวที่หนึ่งแล้ว
เออเออรอรอ
1/10 10 คนโอ้
ครับสิ
ชิวพับชิว รอไปรอรอ
ครับว่าไงครับ โอ้โหกำลังใจอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ต่อยเอาต่อยเอาเลยนะ
พี่พี่ชุ พี่ชุกี้
ฮะฮะฮะว่า
มาดู stream ช่องผมเดียวมันค้างไหม
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดี๋ยวเล่นทีซีอยู่
โอ้โหเยอะกว่าหนูอีกเจ้ ไม่เชื่อไม่จริงเรื่องจริงนั่นแหละเรื่องจริงนั่นแหละไม่ล้อเล่น ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่งเก้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจบแล้ว
หึ ไม่ต่อยหรอกไปแล้วเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งผ่านไปแค่นี้ โอ้โหเจ๊ โหดเกินบางทีอะโหดเกิน โหดเกินไม่เล่นเฉยๆไงต่อยกันเล่นๆเฮ้ยจี เออเหือ อะเหือ
เอาเร็วให้ไวให้ไว รออยู่เนี่ย1/10นานแล้วเนี่ยเฮ้ย
หนึ่ง คนมันเยอะแล้วยิ่งเขามี story กันด้วยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มสล็อตอยู่เป็น128น่าจะพอไหวอยู่
ดีแล้วพี่เพิ่มมาเร็วเถอะ
อืม พอมีเรื่อง story อ่ะแม่งคนแม่งเข้ามาเก่งจริง ใช่ใช่ล็อกได้ถีบถีบ ถีบถีบถีบ ฮะ <chuckles> ครับ โอ้ยชุดก็ชุดเมื่อวานโอ้ย <chuckles> โอ้ยฮะ ฮะว่าไงนะ อะไรอ๋อเจ๊เอาเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอะเจ๊สู้ๆเจ๊สู้ๆสี่สี่เหรอเอาเจ๊ด้วยเหรอหรือไง อะ หาหมอ หาหมอ อุ้มเหออุ้มเหอแบบเมื่อวาน <chuckles> เอา เจ๊สู้สู้เจ๊สู้สู้
นิดหน่อย มันพลาด
เออ อาเจ๊
ทุกคนเมื่อกี้ก็ไม่มีนะทุกคนก็ไม่มีนะ
เจ๊
มันก็ไม่ได้นั่นแต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่มันขึ้นไปแต่ว่าทุกคนพยายามไม่ให้ขึ้น
คะว่าไงคะ
อันนั้นแดงโอเคแบบมันเริ่มหมดแล้ว
พี่ชุดคือชุดเมื่อวาน
ผมขอโทษเลยขอโทษคุณแดงนะออฟด้วย
ชุดเมื่อวานเลย
ผมผิดคนเดียว ผมสะเพร่า
เจ๊ง่วงเจ๊ง่วงเฮ้ยเฮ้ยจ้างเฮ้ย โอ้ย
โอ้ผมรอจะหลับอะเนี่ย อะไร เออมึง
อ้าวว่าไง
เออมึงรอไปเถอะกูไม่ใช้มึงหรอกพามนั่นแหละ
อะ
กูรอนานแล้วเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยนี่ไงได้แล้ว
<chuckles>
ไอ้ลูกากู
เสียใจ ฮะ เจ๊จะเอาเหรองั้นสเลดได้แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง โอ้เฮ้ยเอ้ย <chuckles> ได้ไม่เป็นไร เจ้ากันถือว่าเจ้ากัน โอเค <chuckles> รอวอโซนนี่แค่ดูกูโดนลุมอีกแน่เลยคู่หูอ่ะ <laughs> เจ๊รอแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร มาเลยได้แล้ว เออเจ๊ ฝึกฝึกเจ๊ ไปวอร์โซนเลย ไม่เจ๊เจ๊ต้องฝึกได้มันฝึกได้เจ๊หนูเพิ่งเล่นเอง เออ มันคือการแข่งขันเจ๊เอาตังค์ไปเจ๊ ได้เอาไป1,000
ใกล้หมื่น
ในที่สุดน้องก็กลับมาในเซิร์ฟสักที
ใช่เอาไปเลยเจ๊
พร้อมกับเงินอีก
ค่าทำขวัญ
10,000เดี๋ยวเราไปจ่ายหนี้พี่พิมพ์ก่อน
อะ เอาไงเจ๊
พี่พิมพ์อยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรเจ๊หนูให้ โอเค โอเค <laughs> ว่าไงก้าวว่าไงนะ
พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงถนนน่ะ มีนะขายเอาเปล่า เออเขาขายเท่าไหร่อ่ะ ขายเหรียญละเท่าไหร่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปถามเขาก่อน
พี่เรียกอะไรพี่
เลข94
วัวมาแล้วเหรอ
<laughs>
ปลาไม่มีอ่ะ
โอเคพี่ผมโอนไปแล้วพี่เข้าปะ
โอเคค่ะ
ใช้นี่แหละครับงวดแรก
ฮัลโหลเขาขายเหรียญอันละเท่าไหร่กันอ่ะ เหรียญเหลืองอ่ะ
เหรียญแห่งความซวยปะ
หัวงอกอ่ะหัวขาวอะ
<laughs> แห่งความซวยเหรอ
อะไรอ่ะ
ก็เหรียญอ่ะเหรียญ
เหรียญอะไรน้องพิมพ์
เหรียญอ่ะมันคือเหรียญปกติอ่ะที่เป็นฟาร์มแล้วก็ฮัลโหลก็เหรียญอ่ะ
เหรียญอะไรอ่ะมันมีหลายเหรียญ
เหรียญที่ไปฟาร์มเอามองอันแล้วได้มา
ไอเหรียญสีทองปะ
ใช่ ใช่ใช่
ไอดีอะไรอ่ะ
ไม่เขาขายเท่าไหร่อ่ะ
พิมจะขายเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่มันฟาร์มยากอยู่ตั้งราคาเอาเลย
รอพี่
อ้าวพี่ในบัญชีผมมีต้อง5,000
แบงค์
ว่า
คนเนี้ยจะเข้าแก๊ง
เก็บไว้
ขอ test เสียงหน่อยฮัลโหล ไหวไหม
ครับ
ต่อยกับผมก่อนก็ได้รอบหนึ่งเกม
โอ้โห
โอ้โห
พี่แบงค์
ผมใช้เส้นเข้าได้ไหมพี่ พอดีผมเป็น ลูกนายลูกประยุทธ์จันทร์โอชาพี่
โอ้ยอย่ามายุ่งกับประยุทธ์จันทร์โอชาไปไกลครับอย่ามายุ่งตอนนี้
จะบอกผม
ไม่ได้น่ากลัวแล้วหน้ากากอะ
ผมจะบอกว่าลุงนายกเดี๋ยวเขาก็หาว่าเอานายกเซิร์ฟมาแอบอ้างงั้นเราลุงประยุทธ์ดีกว่าเจาะจง เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจไงพี่ว่านายกไหน
อย่าเลย
เขาขายเหรียญอันเท่าไหร่อ่ะ
อันละพันเหรียญหนึ่งนะ
ทองเหรียญทองนะ
ใช่ไอ้พัน
อันละพันเลยเหรอ
อันละ500มั้ง เห็นที่เขาขายกันนะ ไม่แต่ในตลาดโลกมันขายแพง
เท่าไหร่อ่ะในตลาดโลก ฮัลโหลเขาขายเหรียญอันละเท่าไหร่กันนะ
มันเดียวล่วงว่ะเฮ้ย
ในตลาดโลกเขาขายเท่าไหร่กัน
อะไรวะ
มี100 กว่าอันค่ะ ใครมา จะเอาเท่าไหร่อ่ะ แล้วมีเงินเท่าไหร่อ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูราคาตลาดโลกก่อน
นั่นไงเขาต่อยอยู่แต่
ว่าน่าจะขายถูกกว่า
ไม่ไงพี่จะกลับไปฟาร์ม
พาไปเหมืองได้ไหมอ่ะ
ไม่ทำอะไร
ได้พี่คือเลยพี่200ทวงคืนพี่
ในประเทศนี้เหรอหรือว่า
ได้
เปล่าพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พี่กำลังจะเตรียมอาวุธ
ครับ
อ๋อ
บริการมาเขาด้วยพี่
น้องก็อยากออกแล้วเนี่ยแฟนน้องไม่มาสักที
เรียบร้อย
โอเคครับพี่
ศพเกลื่อนเลยอ่ะ
มือมาหัดครับพี่
อ๋อ คันนี้ใช่รถที่เขาให้มาไหมอ่ะ
ใช่พี่ R32 พี่
อ๋ออันนี้ R32 หรอ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ถ้ากดชิปช่วยก็แรงอยู่พี่
อ๋อ มีเงินให้ป้ายืมไหมอ่ะ
หมดแล้วพี่เหลือ600เนี่ยผมไปใช้หนี้พี่พิมพ์มาละ
ใครเนี่ย
ไม่รู้พี่
อ๋อสูตรขาว
เดี๋ยวผมลองให้ดู
โอเค โอ้ ใครเนี่ย เยี่ยมไปเลย โอ้โอ้
อันนี้ R32 เดิมๆพี่ถ้ากดชิปช่วยก็300พี่ได้อยู่
อู้ระวังชนนะโอ้ เต็ม
เหรียญ
ชิบหาย
ทองเขาขายอันละเท่าไหร่อ่ะ โอเค
ฮัลโหลเจ็บไหมอ่ะ
โอ้พี่
ช่างหาย
ไม่เจ็บครับ
พี่ ขอโทษพี่ พี่บอกคนในแก๊งพี่ผมขอโทษนะพี่
จ้าง
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
จะเอาค่าเสียหายไหมอ่ะ
<laughs>
เออฮัลโหลฮะ
ครับพี่ ครับพี่
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะช่างอ่ะ
ครับพี่
อย่าเพิ่งขี่รถไปมาทางนี้ได้ไหมอะฮะเขา
ได้ครับไม่พอดี
กันอยู่
พอดีผมจะนี่ผมจะไปส่งพี่เข้าเหมืองไงผมขอโทษนะพี่
อ๋อ
แต่ไม่มี
ไปบอกแบบถ้าเกิดรู้จักกันก็ฝากบอกด้วยนะว่า
ไม่น่าเลยคนขับตาย
อ๋ออยู่นี่ไง
มาแล้วก็ฝากดูก่อนนะครับเผื่อเขาต่อยกันอยู่แล้วแบบมาเร็วๆมันจะแบบ หายเกลี้ยงกันทั้งกลุ่ม
ได้พี่ได้ครับขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวผมอ้อมมาทางนู้นก็ได้พี่
โอเคครับฝากบอกต่อด้วยนะครับ
ได้ครับอ่ะแล้วพี่เข้าไปไหนอ่ะคนจะไปเหมืองหายไปแล้ว
อ๋อเขาปิวไปนู่น
ที่ไปฟาร์ม
ไม่รู้ใครชนป้า
ตัวโดนกูตัวโดนหมดไปเลย
ตรงเลย
แป๊บนึงนะ
โอเคโอเคแบบ โอ้โหรถแรงจริงทางเนี้ย
เราควรขับแบบปลอดภัยนะพี่
คันนี้ใครอ่ะ
โอ้เดิมๆนะพี่ผมไม่แต่งเครื่องนะเดิมๆนะเนี่ย
อ่ะฮะ
ถือว่าสุดนะพี่
โอ้กระเด็นเลยอะ
ยังไม่เข็ดพี่ยังไม่เข็ดขอต่อขอต่อ
ประตูไปเลยอ่ะ ไม่มีเข็มขัดเนาะเมืองเนี้ย
นี่ไงช่าง ช่าง เขาขาย
ว่าแต่เองจะไปไหนต่อเนาะ
ที่ฟาร์ม
แล้วผมไปหาเติมน้ำมันแล้วผมก็กลับกระลาดพี่พี่เอาอะไรไปพี่
เหรียญเหลืองๆอ่ะที่เอาไว้ครับ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรอ่ะ
พี่เอาเบอร์ผมมาแม่
เอา
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปของพี่ที่เมืองอะไรผมขอไปบอก
เหรียญละ
เดี๋ยวพี่เอาเบอร์ผมไป
5,000เลยเหรอ
โอเค
โอเคครับพี่
อะไรนะ อ๋อโอเค โอเค น้องเขา
นี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
น้อง
ขอเงินได้เยอะแน่เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลค่ะ
โอเค
บริการส่งเร็วถึงใจพี่
ขอเบอร์ก่อนขอเบอร์ก่อน
เบอร์ผมมาพี่
โคตรดังเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อก้าวพี่เบอร์ผมพร้อมยังพี่
เขาเหม่อ
ครับผม
เบอร์ผมมี01607พี่
ฮัลโหล ฮะ
ผมชื่อก้าวนะพี่พี่ลองโทรมาดูพี่
อะไรนะ อ๋อ น้องหายอ่ะน้องอาจจะซื้อ
โอเค
โอเคพี่โอเคครับโอเคครับ
นี่หายละ
ป้าชื่อมินตันนะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมยังไว้พี่
เหรียญละ
มีอะไรโทรเรียกผมนะพี่ถ้าพี่ต้องการผม
ได้เลยขอบคุณนะ
โอเคครับพี่
โชคดีนะ
ครับพี่ครับ
พี่อ่ะ ได้ก็ของพี่ไงของพี่อะไรเมื่อวานเอาเหรียญหนึ่งเหรอ เอาเหรียญหนึ่งเหรอ ไอดี โอเค
วันนี้พี่ทันครับพี่ทัน
ครับผม เอ้ยก็เหรียญพี่อะแหละเมื่อวานที่พี่ให้กระชาหนูมาหนูได้เหรียญตั้ง50
อุ้ยไอ้เชี่ยมันมีนี่มองไม่เห็น
ใช่ เอาพี่เอาเหรียญไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้
ตรงไหน อ๋อ
GTA เหรอพี่ใช่ครับ GTA ครับ
ฮัลโหลเอาไหมอ่ะเหรียญ
GTA ครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปเส้นบนอะเส้นนั้นเขาต่อยกันอยู่
ได้ได้
นึกว่า FiveM ก็ใช่ไง FiveM
ฮัลโหล อ้าวน้องหาย
FiveM นั่นแหละแต่ก็คือ GTA ครับ
เขาน่าจะ
ไหวปะเนี่ย
ไปขายตรงนู้นดีกว่า แสนมี130อ่ะ เอาแสนหนึ่งเลยเหรอ130
เอามันจะพอวะให้ไปกดตังค์
พันหนึ่ง อ๋อ บอกน้องเขาว่ามีแค่แบบ100เหรียญ
ที่รถจะพัง
หรือว่าน้องเขาแอบฟังอยู่ว่าช่าง <laughs>
ที่รถจะพัง อันนึง
ฮัลโหล
โอ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ
ขายให้100เหรียญ100,000นะปกติเขาขายเหรียญละ 2,000 100เหรียญ
ต้องไปกระดาษก่อน ต้องไปกระดาษก่อนไม่งั้นไม่ถึงแน่
แป๊บหนึ่งนะร้อยเหรียญมันเท่าไหร่ แสน
ต้องอัพ SSD ไม่เกี่ยว
ไม่น่าถึงแสนหรือเปล่า น่าจะถึง
ฮาร์ดดิสก์ก็เล่นได้แต่แค่การ์ดจอเองไม่ไหวเฉยๆเนี่ย
ไม่ถึง
นี่ฮะ1050 Ti ยังจะตายห่าเลย ไม่ stream ก็ lag ครับไม่ต้องพูด stream ก็ lag ไม่ stream ก็ lag เพราะฉะนั้นคุณ stream เถอะ
โอเคได้ร้อยเหรียญ100,000โอเคเอาไหม ฮัลโหล100เหรียญ100,000เอาไหม
ขนกัญชาแม่งมันไส้ นี่ไม่มีขนกัญชาปะ หาทำดีกว่า ทำไม่คุ้มผมออมไม่พอโอ้ยหมดแต่อ่านเม้นต์นี่แค่รถกูจะพังแหละไม่พังแหละน่ะ
โอเค
หนักใจ stream เมื่อกี้ได้600วิวปกติ 3-4 พันวิว
ไอดี 94เนาะ
หนักใจทำไมพี่ไม่ต้องหนักใจหรอกมันเป็นธรรมดาของ YouTube พี่
โอเคครับ
กูตายกูตาย นี่รถกูฟันขโมยทงเฉงเลยเนี่ย
อีหอย
ดีนะมีตังพอ
พี่เจอเป็นพี่หอยโอเคพี่อะไรเงิน
ไอเนี่ยเบิกรถ
หัวซ้ายไปฝากตังค์
เป็นไงรถเหมือนใหม่
จะเอาไปคราฟเหรอเอาไปคราฟของเหรอ
575เอ๊ะไหวครับพี่ไอ570ไหวไหวก็
อ๋อ
ประมาณผมนะพี่สเปคผมมาประมาณนั้นนะ
โอเคครับ
โอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้รถยิงเหมือนจะพังเลย
ตังค์น้องน่าจะหมดแล้วนะรอให้น้องไปฟาร์มก่อนแล้วค่อยขายให้น้องใหม่
เฮ้ยพี่รถน้องจะพังว่ะ ตายหาละ
<laughs>
ไข่แดงได้พี่ได้อยู่
เราเราฟาร์มใหม่
ไปเลยไปเลยโอ้รถไม่ไหวแล้วพี่ ไปเลยรถไม่ไหวรถไม่ไหว ซื้อมากี่บาทพี่ซื้อมาอะไรครับซื้อมาสุดที่ไอเหรอหรือ SSD ซื้อมาตอนนั้น 2,000 กว่าบาทครับตอนที่มันแบบว่า กำลังฮิตๆแล้วก็แรงๆเลยแบบยุคแรกๆเลยอะ 2,000 มั้งหรือ 1,800 นี่แหละจำไม่ได้ แต่แพงบอกเลยแพงเอาเรื่อง ซื้อแบบว่าถ้าเทียบกับตอนนั้นคือแรงมากเปิดคอม7วิ5วิ7วิเสร็จละ เร็วแบบเร็วเหี้ยๆเลยตอนนี้มันช้าแล้ว เฟรมซื้อกี่บาทอ๋อต้องซื้อ GTA ก่อน GTA มัน กี่บาทวะจำไม่ได้วะ 500-600แหละมั้งจำราคาไม่ได้
700 700
700พี่700
ใช่ราคาถ้าใน Steam อะ 700
เอ้เหนือ 700 700 HDD ไม่ได้ HDD ก็ได้อารมณ์เกมใช่ มันจะเป็น SSD พี่แต่ SSD ถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำอะ
หาไม่มี
แต่ก็สำหรับคนที่งบเยอะนะคนงบน้อยก็ ฮาร์ดดิสก์ไปก่อน SSD เอาไว้แบบคนงบเยอะ
มี มี
ต้องวิ่งเส้นบนเส้นล่างเขาต่อยกันอยู่ต่อยกันเกินถนนเลยเมื่อกี้ชนมาแล้วรอบนึง
เฮ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินมา
วันนี้ถอยมาอีกเยส1 เทของผม2เทก็เหลือแล้ว
โอ้โห ล้างรถ
เอาตังมาอยากเล่นคอมไม่ไหวหรอกเหนืออัพคอมก่อน รถจะพังอีกโอ้อย่างชอบเลย
ใช่ ไม่เอา
ลำบากให้พิมพ์แน่เลยรอบนี้
เฮ้ย ว่าไง ทำไม
รถจะพังพี่
เสียงพี่พระจ่าง
ของพี่อย่างเราลูกเลย ของผมมี502 1 เทตัวหนึ่ง SSD ไม่เกี่ยว
เออเล่นกันเฉย
เพราะ SSD ผมไม่ได้ลงอะไรผมลงแค่ Windows
ๆเฮ้ยแดง
เนี่ยภาพกากสุดเนี่ยภาพกากสุดที่ปรับไปแล้วภาพกากสุด
มาก เฮ้ย เฮ้ย
SSD ลง Windows ได้ให้ลง Windows ได้แล้ววะอ่านแรงกูเนี่ยโอ้สภาพ
เฮ้ยเกินไปย่าเปล่า
ภาษาไทยเกรด4
เกินไปย่าเปล่า อ้าวตายแล้วเหรอ <laughs> อ่ะ เฮ้ยไม่ได้มั้ง เฮ้ยเกินไป เฮ้ยเฮ้ย
ต้องรีบกดคลิปย้ำๆอ่ะมันจะวิ่งเร็ว
แพรวาหนีอยู่แล้วแหละฉันว่า <laughs> เออ โหดเกินเมื่อกี้
อันนี้คือภาพกากสุด
เหรอ
ไกลละส่งโอเคครับ ส่งจาก1050เอาเลย มีตังก็อัพ ไม่ว่าของเก่าได้แค่ไม่เป็นบอร์ดเก่ามันใส่ได้หมดเลย มันใส่ได้ทุกรุ่นอ่ะ RTX 3060 ก็ใส่ได้มั้งใส่ได้หมดแหละแต่มันอยู่แค่ว่า CPU ไหวไหมสมมติว่า ใช้ i3 Gen 2 สมมตินะแล้วการ์ดจอเป็น RTX 3090 อ่ะ ประสิทธิภาพมันก็จะได้แค่เต็ม speed มันจะไม่เต็ม max เลยก็คือมันก็
แต่อีกคนหนึ่ง
บอกไม่ถูกว่ะมันต้องลองเองไกลยังวะ
โอ้ย
ไกลอยู่ไป มอไซค์ชิว
ตึงจัด เมื่อกี้เกือบโดนนะเกือบโดนไป
ๆอย่างเท่
เฮ้ยชิงธงกลาง ฮะ ฮะ โอเค ฮัลโหลชิงธงกลาง อยู่กับสูตรแดงไง ML พิมพ์ใหญ่ ML พิมพ์ใหญ่ อ่าฮะ
ไปเล่น GTA แซงคอย มันจะจบเกม ไม่ได้หรอก GTA แซงภาพกาก
ไม่เอาตังค์ฟรีเหรอ โอเค
เราเข้าเส้นนี้เพราะเราต้องไปนู่น
อยู่กับสูตรแดงไง ไม่รู้
เกือบ
ไอ้โทนี่เดอะกู ฮัลโหลคุณข้าวต้มปกป้องเนี่ยนะ
อ๋อมอไซค์ขี่
เจ้า
มอไซค์เข้าเมือง
ร้องไห้ค่ะ
มอไซค์เข้าเมืองครับมอไซค์เข้าเมือง
อะไรกันนะ น่าจะนะ หรอ ถึง ประมาณพอๆแล้วเนี่ย นัวจัดเลย
แล้วก็ถึงกาลาดสักที น้องมาแล้วพี่
กูไปกิน
ก้าวไปลงชิงธงก้าว
จะขอ
ฮะ
ก้าวมาลงชิงธง
อ้าวนี่ไงไอ้ส้ม
นู่นไปลงนู่นตรงเขียวๆอ่ะ ML พิมพ์ใหญ่
ฮะ
ML พิมพ์ใหญ่
ไปไหนมาวะ
คืออะไรพี่ทำอะไรทำอะไร
ภาษาอังกฤษ ชิงธงไปต่อยกันแล้วก็ได้เงิน10,000
โอ้ชิงธง
ชนะ10,000มานี่ดี เห็น
ชิงธงเรียกอะไรกัน
พี่อยู่ไหนอ๋อ
ไอ้หน้าจืดนี่นะ
มาลง ML นะ
ไอ้ลิงอย่าไปยุ่งเลยหน้าจืดนะ หน้าจืด
อันนี้อะพี่
กด E แล้วก็ ML ไปใกล้ๆสิ เออนั่นแหละ ถ้าแพ้มันจะได้5,000ถ้าชนะได้10,000
โอ้ เอาไหมกูต่อยกับกูแพ้ถอดกางเกงถ่ายรูปลงทวิตเอาไหม
ไม่
ต่อยกับหนูก็แพ้นะ
อะไรนะ
ต่อยกับหนูก็แพ้นะพี่เชน
โอ้กระจอก
เรียกอะไรเรียกอะไรกัน
พี่ ML ML พิมพ์ใหญ่
ML พิมพ์ใหญ่เหรอ
อ่าฮะ
stream อยู่ด้วยจะค้างไหมเนี่ยพี่
เอา stream ออกก่อนก็ได้
ไม่ผม stream เป็น YouTube
อ้าวเหรอถามจริง
ใช่พี่
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสูตรเพิ่มไลน์ขึ้นละ
stream มีพี่มี
กี่คน
7-8 คนปิดละ
เข้า DC
ปิดหนีดีกว่า